กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผม TP_lucky คนดีคนเดิมครับวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม SCUM นะครับ อี พี นี้น่าจะ อี พี ที่สามสิบห้าแล้วนะครับอืมขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลย
พี่จ๊อบอยากให้พี่เป็นของขวัญ
อ๋อเอาเลยครับคุณต๊อบใช้เลยผมไม่ไม่น่าจะมีโอกาสได้ใช้มันนะไอ้คาตานะเนี่ย มันไม่ damage ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอ่ะมีไปก็ วันนี้เรา เราจะเอาไงดี
แน่มีดอก
วันนี้เราจะไปวัดกับ ที แอล วัดฝีมือกับ ที แอล หรือจะไปไปปวดประสาทไอ ไอเฮทู หรือว่าจะไป กวนในสเปซนัทนี่ แต่สเปซนัทผมไม่อยากไปนะเพราะว่า
ผมรำคาญมัน
เพราะว่าแม่งกากแม่งไม่ยอมออกมา
และชื่อตัวละครมันกากด้วย
เออ ชื่อตัวละครก็ สรรหาจะตั้ง
ตั้งว่าอะไรอะพี่
ไอเลิฟปะ
คุยกันไปสามเดือนแล้ว
ไอเลิฟปะ ประโยชน์อะ
สลิมนี่หว่า
ไอ้เลิฟ
ไอเลิฟประโยชน์อะเฮ้ย
อะ
ผมอยากไปอยู่สองที่อ่ะก็คืออยากไปวัดกับ
เอ็มสิบหกให้น้องเจ
ที แอล กับ ไปกวน ไปกวนไอเฮียทูต่อ
เอาให้แม่งแห้งไปเลย
อืม คือเลือกเลยแต่สเปซนัทผมแม่งไม่อยากไปเบื่อ
ตั้งแต่ ปากคอยร้อง
วันนี้
ประตู
เดี๋ยว
ขึ้นเลยเดี๋ยวผมปิดประตูให้
สรุปสรุปเราเลือกยังเนี่ยไอ
ยัง
เอาบ้านไหนเนี่ยหรือว่าเราไปดักก่อน
พี่เลือกอ่ะ ไปดักก่อนก็ได้
เออไปดักก่อนก็ได้ไป วันนี้ต้องได้เลือด
เฮ้ยเฮ้ยแพะแพะ
เฮ้ยผี
ยิงมัน ยิงมัน
วิ่งไปแล้ว
ไม่ทันหรอก
แม่งเอ้ย
น้องตามเอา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  เอา
ได้อยู่
อะไรวะเนี่ยเอาเอาเจ
ไปขึ้นรถทุกคน
เจบักวะเนี่ย
เปล่าพี่ผมอยู่หน้าบ้านเนี่ย
หายอะ
ทำไม
คือหน้าจอผมนี่แบบ อือหืออือหือ
ไปไปยิงคนได้เลยเดี๋ยวพี่จะเอามาเก็บไว้
โอ้โห
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
อ้าว พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าวผมถูก
รถรถรถมันบักเข้าไปในต้นไม้อะ มันเอาอีกแล้ว
ใครยิงปืนอะ
ล่วงไปดิแพะ
พี่พี่ขี่ออกจากตรงนั้นหน่อยดิพี่
เอ้ยผมถูกลอตเตอรี่ตอนไหนเนี่ยหนึ่งทุ่มหนึ่งนาที
อ่า
โอเค
แพะล่วง
ตกใจมัน
หายยัง
หายหายแล้วครับเมื่อกี้นี้
งั้นขึ้นรถให้หมดก่อน
เมื่อกี้นี้มันน่าจะอยู่ตรงต้นไม้พอดีไงแต่ตรงพี่ไม่เห็นไง
ใครบ้างใครจะไปบ้างพี่เบนซ์ไปปิดประตูด้วยนะ
เมื่อกี้หยิบ magazine เปล่ามาโทษที
นู้นพี่ต๊อบวิ่งตรงหน้าไปเลยตรงไปอีกเดี๋ยวก็เจอนะพี่ฮะ ซ้ายเอ้ยขวานิดนึง เออ
ไม่เจอ
เดี๋ยวผมพามา ไม่งั้นหาไม่เจอแน่
เอ่อคำว่าตรงไปนิดหนึ่งของน้องเนี่ยไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
เดี๋ยว ร้อยเมตร นี่แหละแถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละไปไหนแล้ววะนี่ไง
นี่จะเข้าท่าเรืออยู่แล้วน้องบอกนิดเดียว
อ้าวเขาอยู่ไหนกันอ่ะ
ไปไปได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการเองไป
นี่นี่นี่
พี่พี่นัทอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ว่า
หลังแอนมาเลยนะ
อ๋อไปหมดไหมเนี่ย
หมดพอดี
หืมไม่พอ
ใครใครอ่ะพี่ต๊อบไม่ไป
พี่ต๊อบอ่ะ
ไม่ไปไม่ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าบ้าน หนึ่งชั่วโมง
เอออย่าขับทะลุพุ่มเออ
ตีสามไม่น่าถึง
ผมชอบพุ่ม พุ่มนี้ไม่มีอะไร
ประมาณ พี่ต๊อบเขานึกว่ามันเป็นตัว M กับตัว A ไหมนัด
จริงก็พี่อ่านอยู่ว่ามันเป็นปั๊มเอ็มเอ
นะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็
ที่เราเรียกปั๊มม้าแกแกนึกว่าเป็นเป็นตัว
เออฮือ
M กับตัว A แบบ เราก็เรียกปั๊มม้าแต่จริงๆไม่ใช่
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
มันก็คือมันมีม้า
มันมีม้าดรอป
<laughs> ก็ตรงๆนะครับ
เราเจอม้าดรอป
ตอนแรกตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นตัวยูเหมือนเกือกม้าพี่
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไปเจอม้ากัน
มาคือ
จิตลึกเลย
เช็คเช็ค
ตั้งแต่ โห
เช็ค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 
ตั้งแต่อยู่กันสามคนมั้ง สามสี่คน
เช็ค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 
มีผีมีผี
ซอมบี้ท่วม
เอ่อระเบิดอยู่ตรงข้าง มินิมาร์ท
ฆ่ามัน
เนินตรงข้ามโล่ง
เอาเลย
ซีโฟทำครบแล้ว แต่แปลไว้เรียบร้อย
เคลียร์มันฆ่ามันให้หมด
ไหนวะ
โอเค
มันมีสองตัว
เฮ้ยใครยิง
เราเนี่ยแหละ
ผมเนี่ยแหละ
ตื่นตระหนกก่อนเพื่อนอย่างเงี้ย
เอ้ยอัดคลิปยังเนี่ย
ยัง
เสียเลยเนี่ยอัดคลิปแล้วเนี่ย
เออ
ยังครับยัง
โทนี่ชาแนล
โอ้ยแหลก
โทนี่
ค้าง
โทนี่ชาแนล
เอ้ย
ร้องกรีดการ์ดตั้งแต่ต้นต้น
โอ้โห
ผีผีผี
โอ้โหแหลกจัด
สีสันจริงๆเลยโทนี่
ยังไม่ทันไปไหนเลยกรีดการ์ดแล้วโทนี่
เข้าไปเลยเจเดี๋ยวพี่เติมให้
ครับผม
โบไปหาอีกสอง
ครับผม
เอ๋แล้วจ้าเอ๋ คนนี้ช่วยพี่ด้วย
เฮ้ยเจฝั่งนู้นมันยังมีอยู่เปล่าวะ
มีมีดไหมมีมีดไปปืนไหม
เดี๋ยวผมเช็ค
โอ
เช็คฮะ
ระวังระวังอย่าเพิ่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 งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
้
เดี๋ยวผมเช็คฮะ
แค่นี้แหละ
ต้องมีสองตัวไม่ใช่เหรอพี่เปิดอะ
พี่เอ้ยผมผมยิงไปแล้วผมยิงไปแล้ว
เนินหน้าโล่งนะไม่มีคน
เอาเวนเหนื่อยกู
ผมยิงตัวหน้าไปแล้ว
เคลียร์
เอ้าอยู่ดีก็ล้ม เฮ้ยแขนมันโดนอะไรปัก <laughs> คิวยิง
ของผมเองเนี่ย
ตาย
<laughs> เก็บคืนมาเก็บคืนมา เฮ้ยขโมยขโมย
ไม่มีโล่ง
เอ้าไม่ขึ้นเหรอ ไม่เอาขึ้นอ่ะ เอาไหนพี่เอาขึ้นมาแล้ว
เก็บไม่ได้
โล่งโจ้งไม่มีศัตรู
นี่อันอันนี้เอาที่พื้นอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
เฮ้ยยังมีมีผีอยู่นี่หว่านี่ไง หำยืนทำไร
เตรียมปืนมาเผื่อทุกคนด้วยสามกระบอก
ยืนทำไรยืนทำไร ยืนทำไร
สามห้าเจ็ด
Let's go
เอ พีเจาะเกาะ
พี่ดูปืนในรถซะก่อนนะ
เห็นแล้ว อันนี้แบบชุดเบาไงยิงมาหยิบปิ๊บวิ่งเข้าไป
ใช่ โอ้โห คารีแพร์สี่อันจริงๆด้วย
<chuckles>
อือหือ
ไม่รู้ซะแล้วพี่ไปพามันมาหนักหน่วงแค่ไหน
เอามาก็
จริง
ใช้ไม่หมด
ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
เอามาโดนเขาแซงอีก
เอาแค่รู้ที่ทุกอย่างจบ
ตั้งแต่เอาปืนมานี่ไม่เคยได้ใช้หมดเลยนะเนี่ย
มันจะร้องว่าว้าว
ว้าวผมเห็นแล้วในตู้ว้าวเลยอ่ะเป็นสิบอะ
มัน drop เยอะจริง
ที่ไหนเนี่ย มอเตอร์ไบค์อะเหรอมอเตอร์คอร์ส
ใช่ใช่
อืม
นี่ถ้าเกิดไอชุดซ่อมรถมัน drop เหมือนเหมือน toolbox นะมันจะว้าวกว่านี้อีกนะ
โอ้
โอ้จริงทูบอกให้คนเยอะ
เพราะ toolbox แม่งเยอะมาก
เหรอ
อย่าบอกที่ผมเห็นในกล่องนี่คือของใหม่อันนั้นทั้งนั้นเลยไงพี่
ของมอเตอร์คอร์สเหรอ
ของ drop หมดเลย
อื
โอ้โห
ม มอเตอร์คอร์ส ก็
วันนี้ไปกี่รอบได้วะ
ใครเล่นอยู่ก็ลองแวะๆไปดูนะครับสนามมอเตอร์
ไม่ต่ำกว่าห้ามั้ง
ทำคอนเทนต์ไปช่องคอร์ดชาแนล
คอร์สว่า ของ drop ดีนะฮะเออลองลองไปดู
ตอนแนวจุดฟาร์ม
จุด drop ไง
จุดจบ
จุด drop ศูนย์รวมอะไหล่แต่งรถที่ใหญ่ที่สุดใน
แต่คุณต้องให้เครดิตโบโบ้ด้วยนะ
map
คุณต้องลงเครดิตด้วย
สุดยอดไปเลยลูกพี่
สุดยอดไปเลยฮะพี่โบ
สุดยอดไป
เออ
เลยโง่ถึงหล่อจังเลย
เลย
<laughs>
เราใกล้ถึงจุดปะทะแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปดักแม่งตรงตรง ให้อาหารกับ กับตรงที่คุณนัทดักอ่ะ ที่คุณนัทที่คุณนัทชอบดักอ่ะ
อ๋อตรง
ไอ้บังเกอร์กับไอ้ค่ายทหารมันนะ เออหน้าดัก ได้หลายตี้เลย เอาตรงนี้ก่อนได้ลองดูก่อน
มาแถวนี้อะพี่
ใครก็ได้ไปเปิดประตูไอ้โรงรถให้หน่อย
ดูลงรถ
นั่นไหนโรงรถชิดถนนอะ
อ๋อ
ผีบึ้มเลย
จะถอยรถเข้าไปจอดด้านใน
เดี๋ยวผมลากผีแบงนู้นนะยังไม่ต้องยิงนะ
ลากผีเข้ามา
โอเค เดี๋ยวผมลากไปทางนี้แล้วกัน
เก็บเงียบเก็บเงียบ
เดี๋ยวผมลากมันไปขังไว้ในบ้านแล้วกัน
เนี่ยฆ่าฆ่าอยู่ในบ้านเนี่ยแหละฆ่าในหมู่บ้านเนี่ยหลังหลังเนี่ย เอาชิบหายว้าว หมดไหม ไปมีน้ำฟรีด้วยป่ะ
หาอาหารก่อนเลยอะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้โหน้ำหมด
โอ้แรงเหมือนกันนะนี่อ๋อพี่ก็ว่าอยู่เพราะ
อันไกล
พี่นึกว่าพี่ตีมันตายก็ว่ามันแรงโถเอ้ย
เราดักตรงไหนเนี่ย
อ่าในเมืองนี่แหละพี่เข้าเมืองปุ๊บก็สาดใส่มันทุกทุกสิ่งที่เรามี
อุ้ยแอปเปิลไม่ใช่โทเมโต้
โอ้ถุงมือยางพี่หยอง
มีของกินหลาย
ใคร
ว้าว
ฟาร์มของกินก่อน
ผมไม่ดู
ใครขึ้นขึ้นป้อมตำรวจไปดูดิ
เดี๋ยวผมขึ้นให้
มี
ทำไมมีความกระตุกจังวะ มีใครกระตุกไหม
เออเจขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นโบสถ์เอา
โอ้ถุงมือยาง
แบ็คแพ็คก็มา
สองสอง
ผมก็เจอ
พี่พี่ขึ้นป้อมตำรวจก็ได้
เพราะตำรวจมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อโอเค
ของกินเยอะวะ
ร้านอาหารเหรอ เฮ้ยเมืองนี้มีแพะรูปปั้นแพะด้วยแฮะ
อืม กูขึ้นตรงนี้แหละ กูขึ้นตรงนี้แหละ
เฮ้ย ทำไมกระตุกจังวะ พี่เห็นกระตุกไหม
แพะใส่แว่นด้วยอะไรวะเนี่ย
กระตุกกระตุก
มองนี่แหละเอ้าไม่โดดเอ้าโดดขึ้นไม่ได้เอ้าติดแล้วเนี่ย
กระตุกกึบ ๆเลย
อะไรวะขึ้นบ้านนี้ไม่ได้เออ
โอ้โฮ ถุงมือยาง สอง คู่พร้อมกันเลยพี่หยอง
อืม
มันดีจังวะ
สวยพี่สวย
เป็นเฉพาะเมืองนี้เปล่า ไม่เกี่ยวมั้ง
ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> ก็โดด ดับทุกที่แหละ
ข้ามสะพานมาโดน
<laughs> โดนอะไรโดนเขายิง
ชิด ชิดระยะ
โอเค
ร้อยหกสิบ
ต่อไปนี้ก็รอครับท่านผู้ชมครับรออย่างเดียวนะครับ
ร้อยสองร้อย
คิดทำการใหญ่ใจต้องนิ่งครับต้องอดทนครับรอ นะฮะ ถ้าเดี๋ยวถ้าดักตรงนี้แล้วไม่เจอใครเดี๋ยวจะขยับไปดักตรงตรงอีกที่หนึ่งนะครับตรง อ่า บี สาม นะครับระหว่าง ค่ายทหารแล้วก็บังเกอร์นะครับไปยื้อไปนอนอยู่ตรงกลางเลยครับเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงยิงปืนครับ โอเค
ตุกไม่ไหว ล่าสุดค้างไปแล้วจ้ะ
เออเฮ้อเมื่อไหร่มันจะมาวันเนี้ย <laughs> จะมีใครผ่านมาจริงเปล่าวะเนี่ยโอ้โหกูละงง เงียบเงียบปัสสาวะ เงียบฉี่ เป็นไงเล่นเองตบเองนักเลงพอ
พี่นัทอยู่ใต้โบสถ์เหรอ
แล้วจะขึ้นบนหอคอยโบสถ์ไหมพี่
ขึ้นดิ ทำไมอ่ะ
เน่ว่าแล้ว
มุมที่ดีที่สุด
มันมุมดีนะเห็นรอบเมือง
อ๋อ พี่ก็บอกแล้วพี่มาก่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมไปอยู่กับพี่เจดีกว่า
กระจายกันไปดิอย่าไปกระจุกกันเลยฮะ
ถ้ามันขับผ่านเส้นทางขวานี่ก็ปาระเบิดใส่ ยิงด้วย
รับทราบ ยิงให้ไส้แตกเลย ประเด็นคือจะมาหรือเปล่าเหอะ <laughs> นานแล้วเนี่ย นานแล้วเนี่ย เออเมื่อกี้ผมแวะเข้าไปดูในคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมครับมีคนบอกว่าเอ๊เซิร์ฟที่แล้วก็สเปซนัทเซิร์ฟนี้ยังมีสเปซนัทอีกเหรอครับ หรือประมาณว่าเอ้ยมันแปลกๆนะอะไรเงี้ยถ้ามีสเปซสเปซนาร์สองเซิร์ฟเลยผมจะแจ้งให้ ท่านผู้ชมทราบครับว่าคำว่าสเปซนาร์เนี่ยมันเป็นชื่อของหน่วยรบพิเศษของรัสเซียนะครับซึ่งได้ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับก็ลองลองไป search ดูได้นะ
ผู้โชคดี
คำว่าสเปซนาร์นะครับเป็นหน่วยรบพิเศษของ กองทัพรัสเซียนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีคนที่
ไปยิงอ่ะ
ชอบสเปซนาร์นะครับแล้วเขาก็
ไม่มี
เอามาตั้งเป็นชื่ออะไรประมาณนี้นะครับ กำลังฮิตกำลังฮิต
พี่
เออเมื่อไหร่มันจะมาวะ
รอนานแล้วนะ
รอนานแล้วนะ <laughs> โทนี่ร้อง โทนี่มันร้องครับท่านผู้ชมมันร้อง แล้วนะแล้วนะ คิดทำการใหญ่ใจต้องนิ่งครับอืมเห็นหัวผีแล้วอยากจะยิงจริงๆเลย มันเคี้ยวมันเคี้ยว เฮ้ยผมได้ยินเสียงวิ่งว่ะ
อืม
ของผมผม
อ๋อแล้วไป แน่ใจแล้วว่าของพี่
ใช่ใช่ซ้ายมือผม
ก็อยู่ใกล้
ใช่ใช่
ซ้ายมือพี่ด้วยเหรอ
โอเคโอเคแล้วไปแล้วไป
ไม่ผมผมหันหน้าไปทางเอ่อ ทิศเอ็นไงแต่ผมได้ยินทางซ้ายมือไอ้คิวนี่แหละ
คิว
เออโอเคโอเค
ผมล็อกถนนเส้นเอ็นเลย คือถ้าผ่านไปนี่แตก
ไอเหลือ ใครแตก
ๆผ่านมันผ่านมานี่คือไม่ต้องรอสัญญาณเลยใช่ไหมพี่
อืมใครมีมุมยิงยิงเลย
ยิงคนน่าจะยากผมซัดยางก่อนดีกว่า
เอาให้แตกสามสี่ล้อไปเลยทีนี้เราวิ่งไม่ไปละแตกสองล้อก็ไม่ไปแล้วนะ
เป็นหนอนนะ
อืม นี่ก็ร้องจังเลย
หุบปากไปแล้ว <laughs> เงียบขึ้นเยอะ
สวย เป็นแบบคาร์บเหรอหรือว่าเป็นคาร์บอนหรือเหล็ก
เออเป็นลูกลูกเหล็กเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปเก็บ
แม่งนกบิน นกบินตัดไอ้นี่
ตัดอะไรพี่
ตัดถนนคิดว่ารถมาไปไกลๆนู่นน่ะ
อ๋อ
มันมันคงเห็นพี่ก่อนเล่นรถมา
เดี๋ยวช่วงระหว่างรอนี่เดี๋ยวตอบคำถามดูครับมีคนถามมาว่าพี่ครับน้ำมันเนี่ยน้ำมันแล้วก็ สภาพเครื่องยนต์แล้วครับแล้วก็อะไรเอ่ยน้ำ แบตเตอรี่นะครับดูยังไงครับนี่นะครับที่ผมบอกไปว่า
โอ้โห เงียบกริบ
ดูตรงมุมขวาล่างเนี่ยนะครับขวาล่างเห็นไหมครับสีเขียวก็คือสภาพรถนะครับถ้าสีเขียวหมดรถก็ระเบิดนะครับสีเหลืองก็คือน้ำมันนะครับสีฟ้าก็คือแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตเตอรี่ไม่มีก็สตาร์ทไม่ติดนั่นเองครับแต่ว่าถ้าสตาร์ทไม่ติดให้เพื่อนอ่ากดกดยืนอยู่หลังรถแล้วกด push start ได้นะครับก็ใช้แทนแบตเตอรี่ได้เช่นกันนะครับพอขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆเนี่ย แบตเตอรี่มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ สำคัญเลยคือน้ำมันกับรถนะครับอย่าให้มันพังนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ตอบคำถามไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอจนกว่ามันจะมา ไม่มาสงสัยต้องเปลี่ยนที่แล้วครับท่านผู้ชม <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้นะฮะโอ้โหกว่ามันจะมานานเหลือเกินนะครับ
Two thousand years later.
บอท active
หมดเปิดแล้ว
คุณมา คุณมาขายรถไปตัวนี้กลับมาเถอะ
โอ้โหอยู่ตั้งไกล
มีรถมา
ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยกู
เฮ้ยมีรถมารถมาทางเหนือทางเหนือทางเหนือ
สะดุ้งเลยกูสะดุ้งเลย
คันดำคันหนึ่ง รถกระบะสีแดง
ไหนวะโอเคเตรียม
เตรียมเตรียมเตรียม
ผมสาดเลยนะ
เอาเลย
ตายหนึ่ง
รัดหลังรถอีก
ตายสองตายสองจอดแล้วมันจอดแล้ว
ตายปะ หลังรถหลังรถ
มันจอดแล้ว
ตาย
สวยสวย เอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ตายตาย T T T L O L
เฮ้ยผมโดนผมโดนไปสี่
สวยครับ พันดิ
พี่มี
พี่
มา
ภาคอยู่ตรง
cover ให้
ช่วยพันหน่อยช่วยพันหน่อยมาช่วยพันหน่อยมาช่วยพันหน่อย
พี่ก็โดนว่ะ
มีรถกระบะกี่คันอะที่มา
คันเดียวคันเดียวคันเดียว
พี่ก็เฟสสี่มาน้อง
ผมล็อกเหนือให้อยู่
ชิบหายแล้วตายแน่เลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรตกใจ
ผมยิงผมยิงผมยิง
ทันอยู่มั้งทันอยู่พี่เจไปช่วยพันผ้าให้ผมหน่อย
โอ้ยเชี่ย
ทิ้งผ้ามาทิ้งผ้าตัวนี้ทิ้งผ้า
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งทิ้งแล้วพันเฟสสามให้ผมหน่อย พันเฟสสามให้ผมหน่อย
เคลียร์
อะไรวะ
เคลียร์
Take care about your home buddy
เจอจุดสามห้าเจ็ดเข้าไป
อ๋อ เขาบอกให้กลับบ้านดีๆนะพวก
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้โอ้
โอ้โหจะไปปล้นใครเนี่ย
รถล็อกไหม
เอส วี ดี เอ เค เต็มเลยว่ะ
เจียว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จะตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ย ฟัน
โอ้โห
มัน
เฟสเฟสสองหน่อยฟันเฟสสองหน่อยพี่
แล้วแล้วล็อกพี่กูจะได้ไหมเนี่ย
ซอมบี้มาซอมบี้มาพี่เจซอมบี้มาขวา
บอทบอทออนไลน์แล้วเนี่ยพี่
เฮ้ยอย่ามาตีผมอย่ามาตีผมอย่ามาตีผม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้นี่ดิอย่าร้องมาก
ดีเอฟ
กูเคมคิวรัว
โอ้
เฮ้ยมาเร็ว
มันมันมีกี่ตัวครับพี่เมื่อกี้นะ
ตัวนี้พี่พันให้ไม่ได้แล้ว
สี่ตัวสี่ตัวมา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 
อ๋อ
พี่พี่ซอมบี้อยู่ผมค่ายหน่อยค่ายหน่อย
มาเร็ว
คิวตายเหรอ
ครับพี่ผมผมยิงไอ้ตัวบนรถแต่รู้สึกเหมือนโดนยิงด้านหลังครับพี่
โอ้ยกูแหลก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  กูแหลกกูแหลกกูแหลก ไอ มามาช่วยกันเก็บของกันเดี๋ยวผมจะไขรถ
เพื่อผมตาย
เรียบร้อย
แบบนึงพี่เลือดผมเหลือสิบแล้ว
เราเอารถขนของไอ้สองคนนั้นเข้าดีกว่า
โอ้ลูกค้าเข้าจนได้
search search ศพมัน search ศพมัน
โอเค
เกิด sector เลยนะพี่เดี๋ยวว่า
โอ้ยแหลก ชิบหายหมดแล้วไขควงหมด เดี๋ยวหาต้องยิงยิงรถทิ้งเอาเอารถเราออกมาดีกว่าเจ
อุ้ย
ขนรถ
ไขควง
ขนเข้ารถเรา
แดงเลยสามอันนะพี่ ได้ไหม ไขควงแดงในรถก้ระบะ
โอ ของแม่งโคตรเยอะเลยรู้รู้
สั่งสั่งโดนไหมพี่หยอง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอาเทียบข้างไงเจ
เฮ้ยผมเกิดตรงเมืองเลยเหรอเนี่ยใช่เมืองเดียวกันไหมเนี่ย
โทนี่เวลาอันนี้โทนี่อย่าโวยวายแบบกรีดการ์ดเด็
ครับ
<laughs> มันฟังไม่รู้เรื่อง
พี่หยองรถมันกี่กิโลอะพี่
เอ้ยผมไม่ได้
เยอะอยู่อะ
สองพันสองพอๆกับเราเหมือนมีของข้างในด้วย
เออ
ลงใต้ก่อน
เอาไงวะ
พี่กลับบ้านไปก่อนเลยเดี๋ยวผมนอนเฝ้าให้
กลับบ้านไปไหนอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่เจเจยังไม่หมดเลยมันมีมันมีศพศพเยอะเลย
กลับไป
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ยฝั่งนี้ศพหายไปไหนวะอันนี้นี่ปืนมัน
พี่หยองมันมีกระเป๋าเปล่าอยู่ในรถนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
กระเป๋าเปล่าอะ
อ่าใจเย็นเดี๋ยว อ่าครบยังวะ
เอาพี่ไม่ search อ่ะ
search หมดแล้วนี่
ตัวเนี้ย
ยังไม่เห็นผมมองไม่เห็น
search เลย search เลย
โอ้ยมันมีห้าตัวนี่
เนี่ยอีกตัวหนึ่ง
ผมมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นแล้วฮะ
อ๋อโอเค
ผมว่ามันอยู่หลังรถแล้วมันกระโดดตอนโดนยิงแน่เลย
โอ้ยแหลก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 โอ้โห search ทีแหลกทีโอ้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 ย
ยิงรถทิ้งไหม
มาเอ่อ ผมอยากให้มันมาเก็บรถแล้วเรายิงซ้ำมันอีกทีอ่ะ อ่ะของมันขึ้นรถยัง
ของขึ้นรถแล้ว
โอเคหมดยัง แม่งเอ้ยไอหาหา lockpick
แล้วพี่เอาของมาน้อยเหรอหรือว่ายังไง
ผมไม่ได้เอามาผม
ผมสั่งสั่งโดนได้นะพี่หยอง
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เอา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 
เอาดิไม่กลัวแล้ว
เอาดิอ่ะอ่ะอ่ะเอาก็เอาจริงๆแล้วหาลวดในนี้ก็ได้นะ หาลวดแถวเนี้ยมันต้องมีบ้างแหละ ใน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 สอนอไงในสอนออ่ะ
พี่หยอง มันขำปะ
เออใช่ใช่ใช่สนอ
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อในสอนออ่ะวิ่งไปเอาในสอนอมา
ไม่ทันแล้ว
พี่เอาไขควงเอ้ย
อืม
เสีย
ไขควงแดงเราขายก่อนไหมในรถอะมีอันนึงอะ
ไขควงอะมี
มี
advance ไม่มี lockpick ไม่มี
สาม stack อ๋อ
ช่วงนี้เติมไวอยู่นะ
เดี๋ยวเรา
ผมอยากจะลุกไปอยู่ <laughs> ลุกไม่ไหวว่ะแป๊บนึง ลุกไม่ได้แผลฉีกแน่
ตายเลยว่ะ
ไขควงไขควงอยู่ไหน
นั่นเห็นแต่ไกลเลย
cover พี่หยองด้วยนะ
พี่หยองมีไขควงไหม
มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้โดนหอกแทงฮะเสื้อส้มระวังนะพี่หยองด้วย ผมพยายามดูช่วย ห้าคนใช่ไหมระวังเสื้อส้มนะ
ครับห้าคน
โดนจนได้
ผมโดนไอ้โอโลยิงหลัง
ผมจะบอกว่าปืนผมมันยิงไม่ออกว่ะ
พี่ อ๋อ
จริงๆ
นั่นไง
ตีกระสุนสิบนัดแต่ยิงไม่ออก
ไอพี่มันต้องชักกระสุนก่อน
เฮ้ยเราพลาดเลยไม่ได้สลับแม็ก
จริงๆต้องชักกระสุนผมบอกไง <chuckles> หลายรอบแล้วทั้งผมทั้งคนอื่น
ผมกำลังจะวิ่งเข้ากำบังเลยโดนยิงเป้าป๊อกป๊อกตาย
เอ้ยเจซ่อมเจซ่อมล้อมันหน่อย
ได้แล้วเหรอ
โอ้โห กระเป๋าอะไรไม่รู้แต่น่าจะมีของเยอะ อ้าวเวนกับ
ผมกำลังวิ่งมาจากทางเหนือนะฮะ
อุ้ย advance เต็มเลยเจ
เอาเอาเอาพี่
advance lockpick เต็มเลย
เราต้องถอยด่วน
กูโดกูโด
แต่พี่เบนซ์โคตรสุดเลยอะ ดีเซิร์ตเลยนั่นน่ะ
มันมันแรงจริง
พี่ล้อยางมันแตกกี่ล้ออะ
แทบทุกล้ออะ
เรามีซ่อมแค่ล้อเดียวอะ
อาชิบหาย
เดี๋ยวผมหาผมหายางให้แป๊บนึง
ให้ผมไปเติมไหมให้ผมไปเติมไหม
แป๊บเดียว
ไม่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 
ไม่พี่
หาหาเอาหาเอาในเมืองได้อยู่
อ่าโทนี่
เดี๋ยวพี่หาแป๊บเดียวผมหายแล้ว
เมืองใหญ่อยู่
อยู่ไหน
ผมอยู่ปั๊มแล้วอะ
ปั๊มไหนวะ
ปั๊มปั๊มซีสามนี่แหละพี่เดี๋ยวกำลังวิ่งลงไป
ผมอยู่บ่อน้ำครับพี่กำลังจะถึงแล้ว
โชมไม่เคยเข้าข้างผมเลย
เขาบอกอยู่ใกล้
ไม่เป็นไร
ตอนแรก
เจเจไปไหนอะเอารถมาแอบก่อน เอารถไปที่อื่นก่อน ไป อ่ะทุกคนถอยเลยมารถผมเจไปที่อื่นก่อน
พี่ต๊อบเอาเอาเอาที่เอาที่ป่ายางให้หน่อยพี่ออกออกมาเลย
ได้ได้โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อ่า ขึ้นรถขึ้นรถ
หนีเลยเหรอพี่
อยู่ที่ไหนครับ
ไปเลย
ไม่เอาที่ป่ายางอ่ะ
แจ้งผมหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป
พอแล้วใช่ไหม
ขับได้อยู่ใช่ไหม
มูฟก่อนของมันเยอะของมันเยอะของมันเยอะเดี๋ยวผมไปรับ
เจเจเก็บของมามาหมดไหม
ถอยถอยงั้นกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
หมดหมด
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บของเองอ่ะสองคนอ่ะ
อ๋อผมผมสไนเป็นร้อยนัดเลยนั่นแหละเสียดาย
มาดีรีบวิ่งมาแป๊บนึงแป๊บนึง
วิ่งมาวิ่งมา
ไปกันเราไป
พี่หยองขับรับไหมล่ะ
ไปวิ่งไป
เดี๋ยวพี่ search ให้
อยู่ทางเหนือพี่อยู่เส้นเหลืองเลยอยู่ตรง
วิ่งไปเอาที่ป่ายางให้
พี่หยองเอาของขึ้นรถเลยก็ได้
แมปห้าวิ่งลงไปผมกำลังวิ่งลงไป
คันนี้เต็มแล้วเจ
ผมเห็นผมเห็นโบสถ์แล้วพี่
เต็มเหรอ
อืม
ของเต็มกระเป๋าเลย
search ใช่ไหม
ใช่ใช่ ของน้องมัน
แม็กซะ
ขยับมาหน่อยได้ป่ะ
อ่า คิวอยู่ไหน
เห็นโบสถ์แล้วครับพี่กำลังวิ่งเข้าเมืองแล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะอ่าพี่ไปรับไหม
อ้าวโหย
พี่ต๊อบไม่ต้องออกมาพี่ต๊อบไม่ต้องออกมาแล้ว
ถึงแล้วครับ
พี่หยองพี่หยอง
เอ้ย
ถึง
พี่
ออกมาไม่ได้แล้ว
อยู่อยู่ถนนข้างขวาครับ
ไม่ไม่คันนี้คันนี้คันนี้เสียไม่ได้เดี๋ยว ไอ้โบโบให้พี่ทำอะไร
เจอ บีสิบสองยิงตายแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมันมีตั้งสองศพ
ปะปะปะ
ฮะ
เจ
ผมไม่ทอยของขึ้นไม่ใช่อะไร
ได้รถรถข้างหน้าบ้านพี่หยอง
ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะทางใต้อ่ะหรือเปล่าใช่ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้แหละ
รถเรารถเราสีแดง
เอาตกใจแม่งเออ
เจมันมีสองศพอะตรงนั้นน่ะยังไม่ search เลย
ไม่รู้ของของศพนั่นของไอ้สองคนเขา
search ไปเลย search ไปเลย
ไม่ใช่
search ไปเลย
ของพวกมัน อ่ะคุณนัท
ไหนพี่
ไม่รู้แล้ว
ผมจัดให้
เนี่ยเนี่ยนอนอยู่เนี่ยนอนอยู่เนี่ยเนี่ยสอง
รอแป๊บ ออกเพลงเห็นแล้วผมจัดให้
โอเคโอเค
เอามา
เอาที่ป่ายางไว้สรุป
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ตายแล้วนะ
คนละศพเลยคุณนัทมา
มา
อ้าวทำไมพี่ตายอ่ะพี่ต๊อบตายได้ไง
พี่โดนพี่โดนไอบีสิบสองยิง
ไป
มันมันดักหน้าบ้านเลยเหรอพี่
พี่ก็อยู่ในท่าเรือนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวผมวิ่งกลับไปเอาของพี่ search ศพไว้ให้หมดเลย
อุ้ยปืนเต็มเลย
ผมถึงเมืองละ เห็นโบสถ์ละเห็นโบสถ์ละ
เนี่ยโอ้โหแต่แม่งแหลกมากเลย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย
เล็กเล็กเล็ก
โอ้ยแหลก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 
อะไรกันแหละ
รถแน่นแน่นตับเลยว่ารถ
ไม่เวลา search มันจะจะแหลกอ่ะ เอ่อ
เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่แป๊บ
เจอยาก
คุณนัทหลุดเหรอ
น้องเจอยากได้อะไรครับ
ไม่ไม่พี่ผมผมผมอยากรู้ว่ามีคนอยู่ที่บ้านไหม
ออกเข้าใหม่พี่ กำลังเข้า
ไม่มีกำลังกลับบ้าน
เจเจไปไหนเจ
กลับบ้านไงพี่
ตรงน้ำนะ
ไม่เราต้องรอคุณนัทอ่ะเจต้องมารับรับนัทน่ะ
ระวังน้ำน้ำ ฮะ
นัทหลุด เอาเชี่ย
อ้าว
เอาเอา
กลับเลยกลับเลยเดี๋ยวผมกลับไปรับน้องนัด
ไม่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 
เออ
ได้ไหมได้ไหมโอ้ยหลุดหลุดหลุด
เอาลงทำไม
หยอง
เอา
นึกว่ารถมันติดไง
อะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ
เมื่อกี้รถมันติดไง
ตีดตีดตีด
มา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 
พี่นัทอยู่ไหน
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเจเจวนมารับเจซ่อมล้อยัง
ผมซ่อมหมดแล้ว
โอเควนไปรับนัดก่อนเดี๋ยวผมเอาอันนี้หลบก่อน
ใจเย็นจะรีบไปไหน
ไปเลยพี่พี่วิ่งกลับ พี่นัทอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นแหละตรงที่มันเหล็กๆเยอะๆนะฮะ
ตรงตรงคอสะพานเลย
ตรงนี้นะครับพี่
ตรงคอสะพานเหรอ
ใช่ใช่บ้านแรกเลยอะ
นั่นนะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
หายแล้วผมบอกเลย
ฮะ
อะไร
โอ้โหแม่งเอ้ย
อะไรอะ
เกิดเกิดขึ้น
แมปไม่โหลดแล้วมันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในเนี่ย
ในรั้ว
ผลักเลย
เออ
ลงมาผลักเลยใช่อยู่
คือลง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 
รีบเลยพี่ cover ให้
เราเดินเท้าเราเดินเท้าไปช่วยไป
หายเอ้ยเสียเวลาอีกแล้ว
เราเดินเท้าไปช่วยเจไป
ได้ได้ แต่ครบให้จากระยะไกลนะ
ไปโค้บเลยเออไปไปลงไปให้หมดเลย
เอาเร็วเลย
มีสไนอยู่
ไปหมดเลยคิวอยู่ไหน เจเห็นธงไหม
เออ
พี่วิ่งไปไหน
หนักอะไรหนักเกาะเหรอ โหหนักคารีแฟร์
อย่ายืนอย่าอย่ายืนที่โล่งอย่ายืนที่โล่งอย่าหลังต้นไม้ถ้าจะนอนพักอ่ะ
พอแล้วพอแล้วแม็กเดียวพอ พี่หยองขับมาขับมา
ได้ได้ ตอนนี้ผมอยู่ตรงเนี้ยอยู่อยู่บ้านในเนี่ย
เค พี เอส
เออ เค พี เอส อะ ผมกำลังไปผมกำลังไป
มีตัววิ่งมาหลังโบสถ์แล้ว
ผมอยู่ตรงเสาเนี่ยเสาอะไรไม่รู้
ขับมาเลยพี่ขับมาเลย
ขับไปเลยใช่ไหม เห็นรถยัง
ยังไงยัง
หลังโบสถ์ทางซ้ายนะที่ผมเห็นอะ
ฝั่งถนนหรือฝั่งป่า
ฝั่งป่าครับมาจากทางป่าทางขวา
โอ้เสียงรถมา
มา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 
ไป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 
มาขึ้นมา
รถเรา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 ต้องถอนแล้ว
เรามีของเยอะนะ
เรายิ่งช้าเราจะยิ่งโดนอะ
เสียดายเลยได้เสียดายรถคันนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา มา
ไอ้โทนี่
ตอนนี้มันจะไม่น่าหมดนานจังวะ
โอ้โห
เต็มคันรถ
เลย
ไปเลย
โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ดูกันจนจบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดนะครับผมขอร้องแหละนะครับแล้วมาเจอกัน อี พี หน้าครับคิดถึงทุกคนเลยนะครับไปครับ
My, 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 my.